โอเคครับและตอนนี้ฮะเราอยู่กับพี่โจ้ Soundbox ครับสวัสดีครับพี่โจ้
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ผมอยากให้พี่โจ้แนะนำเข้าเรื่องเลยครับ Super Amp
ครับ
NAT NAT
ครับคือเรียกกัน
เป็นไงครับ
ง่ายๆก็คือ NAT นะครับ
ครับ
ครับ NAT ก็คือเป็น หลักการเขาคือใช้หลอดซึ่งเป็นหลอดใหญ่
หลอดตัวนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับชื่อหลอดว่า BQ1750
ครับ
ครับเป็นหลอด single end หลอดเดียวนะครับ แล้วก็ต้องทำเป็นหลอดใหญ่ๆเพราะว่าเนื้อเสียงจะได้เยอะ ครับถ้าทำหลอดเล็กเสียงมันจะบาง ครับ
อันนี้เป็นมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมฮะเบอร์จะมีเบอร์ใหญ่กว่านี้อีก
มีเบอร์ใหญ่กว่านี้ตัวนั้นจะเป็นหลอดที่ใหญ่มากก็คือเป็นใช้หลอดเบอร์ GM 100 ว่ามีความสูงถึง2
โอ้
ฟุตนะครับ
โห
2 ฟุตก็คือระดับนี้ฮะ
สูงมากเลยฮะ
สูงมากแล้วก็มีความใหญ่มากครับ
โอ
กำลัง้มหาศาลครับ
และสำหรับตัวนี้นะครับผม กำลัง
กำลังเนี่ยตัวนี้เป็นหลอด single end
ครับ
120 วัตต์
ครับ
ครับมี2โหมดสำหรับแอมป์ตัวนี้มี2โหมดมีโหมด50 วัตต์กับมี120 สามารถปรับโหมดได้ถ้าเราอยากได้กำลังเยอะเราก็ปรับเป็นโหมด high นะมีโหมด low แล้วก็โหมด high
อ๋อโหมดโลเราจะใช้ในกรณีไหนครับ
ครับผม คือถ้าลำโพงที่มันไม่กินวัตต์มากเราต้องการเสียงที่ลื่นไหลแล้วก็ปรับโหมด low
50 วัตต์ก็พอ
ครับ 50 วัตต์ก็พอครับ
อ๋อ
คำว่า single end ปกติเลยเนี่ยเราจะเจอเฉพาะ แอมป์ที่8 วัตต์9วัตต์10 วัตต์อย่างเงี้ยฮะแต่ว่าที่จะมาทำ
ครับ
single end ได้100กว่าวัตต์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก100กว่าวัตต์เลยเนี่ย single end มันในตลาดแทบจะไม่มีเลย
โอ
ครับหายากมาก
้ ซึ่งมี NAT ที่ตอบโจทย์นั้น
ที่เห็นอยู่ในบ้านเราตอนนี้นะฮะก็คือNAT นี่แหละครับ
โอ้เยี่ยมเลยฮะนอกจากเห็นบอกว่าที่เป็น super amp หลอดที่แบบเบอร์ใหญ่ๆแล้วยังมีตัวพวก pre พวกนี้อีกสำหรับแบรนด์ NAT มีลายไหนอีกบ้างครับพี่โจบอกนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ คือ NAT เนี่ยก็จะทำแม้กระทั่งว่ามี power amp แล้วก็ pre amp
อย่างตัวนี้ preamp
แล้วก็ phono ครับ
แล้วก็ phono
ใช่ครับสำหรับ
เริ่มตัวนี้ก่อนนะฮะ
ตัวนี้ก็คือเป็น pre amp รุ่นเล็กสุดนะครับชื่อรุ่น
ครับ
Symmetrical ใช้หลอดค่อนข้างเยอะนะครับหลอดถึง12หลอด
โอ้โห
ครับ แล้วก็เป็น
ฮะ นี่ขนาดรุ่นเล็กนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหแล้วถ้ารุ่นใหญ่มันจะให้อะไรมากขึ้นฮะ
ถ้ารุ่นใหญ่เนี่ยจะมีข้อแตกต่างอย่างรุ่นเล็กก็คือมีแบตเตอรี่ ครับและตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักมากแต่ถ้ารุ่นเล็กเนี่ยผมก็คิดว่าราคาที่ไม่ได้สูงมากในคำว่า NAT เป็น Super Hi-end นะครับ ฮะ
ครับ
แล้วก็ให้เสียงที่ฉ่ำหวานตามสไตล์หลอดแล้วก็เป็นหลอด class A นะฮะครับผม
หลอด Class A ถ้าขยายความนิดนึงตามที่พี่โจมันให้อะไรกับ system ของเราครับ
คำว่า class A เนี่ย
Class A
class A เนี่ยมันคือมันจ่ายกระแสแบบต่อเนื่องนะครับแล้วมีความลื่นไหล
ครับ
มีความแบบลื่นต่อเนื่องฟังและฉ่ำอะฮะ
อืมครับนั่นเองและตัวนั้นเป็น phono
เป็น phono ครับ
ควรจะใช้แบรนด์เดียวกัน
ถ้าใน system ที่เป็นแบรนด์เดียวกันเนี่ยมันก็จะมีความต่อเนื่องแล้วฮะมันก็จะ มีความ matching สูงครับ
ครับครับ phono นะฮะตัวนั้นเป็น
และ
phono ของ NAT ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
NAT มี phono รุ่นเดียว
ครับ
ซึ่งเป็น phono แบตเตอรี่ข้างในจะเป็นแบตเตอรี่ถ้าเรามองเห็นก็ถ้ายกจริงๆก็หนักมากนะครับตัวหนึ่งก็30กว่ากิโลได้
อืม โอ้
ครับแล้วก็มี power supply แยกข้างนอก
ครับ สำหรับ phono
ครับ
ของ NAT นี่โทนน้ำเสียงจะเป็นโทนไหนฮะ
ลักษณะคล้ายๆกันคือทุกอย่าง NAT เนี่ยออกแบบออกมาจะเป็น Class A ทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็น phono ก็วงจร Class A หรือว่า Preamp หรือว่า Power Amp เป็น Class A ทั้งหมด
โอ้ เรียกง่ายๆว่าแฟน Class A
ครับ
ตัวจริง NAT คือตัวจริง
ครับ ครับครับ
นั่นเอง
ครับใครๆก็บอกว่า Class A อาจจะกินไฟมันเป็นเรื่องปกติเราซื้อซุปเปอร์คาร์มาก็กินน้ำมันบ้าง
อ๋อแน่นอนเนาะ
ครับ ครับแน่นอนครับแต่ว่า
โอ้เปรียบเข้าใจง่ายเลยฮะ
เราต้องการ performance ของมันนะฮะ
ครับ
ครับเราต้องการความฉ่ำความหวานความต่อเนื่องต้องการทุกสิ่งทุกอย่างจากรายละเอียดจากดนตรีเราก็ต้องลงทุนหน่อยครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นวัตต์สูงเลยหลอดนี้นะฮะถ้าสนใจนี่ผมสามารถลองฟังที่
ครับ
Soundbox
ที่ร้าน Soundbox ครับ Fortune ชั้น3
Fortune ได้ไหมครับ Fortune ชั้น 3 นะครับมีเบอร์ติดต่อไหมครับพี่
ครับ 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 มีเบอร์เอาเบอร์ง่ายๆเบอร์มือถือเลยก็ได้ครับ
มือถือเลย
0899208297 ครับ
นะครับหรือว่าจะไปทาง
ฮะ
dealer ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆนี้
ครับ
dealer มีอยู่บ้างไหมฮะ
จริงๆแนะนำที่ Fortune ดีกว่าครับอาจจะแบบว่า
นะครับชั้น 3 ครับ
dealer จะมีของแบบไม่ค่อยพร้อมเพราะว่าพวกนี้เป็นของ handmade ฮะเป็น
โอเค
made by order คือถ้าเราต้องสั่งล่วงหน้าถึงจะได้รับของนะครับฮะเขาจะไม่มีสต็อกของเลย
อ๋อครับ
ฮะเพราะ
เพราะฉะนั้นต้องไปฟังที่ Soundbox ชั้น 3 นะครับ
ใช่ครับแนะนำครับแนะนำฮะ
โอเคงั้นวันนี้โอ้โหก็หวังว่าพี่น้องคงจะได้สัมผัสกับ
ครับ
super amp นะครับกับ NAT NAT เรียบร้อยนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่โจ้มากเลยครับโอ้โห
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครั้งหน้านะฮะจะมาทำความรู้จักแบรนด์ดีๆอีกเมื่อไหร่อย่างไรนะฮะติดตามดูใน AUDIONICE Channel ให้ดีนะครับวันนี้สวัสดีครับพี่โจ้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ